สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา จูลี่สั่งของออนไลน์มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ของสิตรงปกบ่เนาะค่ะเนาะ มาเดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันค่ะ เบิ่งดูว่า มาเบิ่งกันว่าจูลี่สั่งอิหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สั่งเป็น แนวใส่อันนั้นแนวใส่ไดอารี่ นี่ค่ะ นี่ สั่งแนวใส่ไดอารี่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าผู้ใดของ Moterm เด้อค่ะ Moterm ถ้าผู้ใด เคยเบิ่งอัน วิดีโอจูลี่ก็สิจำได้ดอกค่ะ ว่าจูลี่พูดถึงไดอารี่อันใดตัวนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ปฏิทิน น้อยไดอารี่น้อยจูลี่นี่ค่ะ นี่จูลี่ก็เริ่มใส่มาแล้วเด้อค่ะ ลองใส่เบิ่งแล้วอันนี้ปฏิทิน week เด้อค่ะ weekly เด้อค่ะ นี่ลองใส่เบิ่งแล้วแบบนี้ก็ยังบ่ทันได้เข้าท่า แบบนี้ก็บ่เข้าท่า <laughs> ยังบ่ทันได้ลงโตเด้อค่ะพี่น้องว่าจูลี่สิเฮ็ดแบบใดดี อันนี้ก็บ่เข้าท่ามันเบิ่งเลอะเทอะไปค่ะพี่น้องนี่ นี่อันนี้ก็หัวก็สิลองเริ่มเบิ่งว่าสิ เฮ็ดแบบใดดีเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังลองใส่เบิ่ง ที่จูลี่ได้ มา คริสต์มาสเด้อค่ะ นี่สิเอามาใส่อันนี้ล่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งอันนี้ก่อนนี่ นี่ มีกระเป๋าเป็นกระเป๋า จูลี่สิเอาไว้สำหรับพกพาเด้อค่ะ นี่ มีกระเป๋าข้าง แต่บ่มีซิปเนาะค่ะเนาะบ่มีซิป บ่มีซิปก็โอเคอยู่ บ่มีซิปก็บ่เป็นหยังดอกค่ะนี่ เดี๋ยวสิเอามาใส่แบบนี้ สิเอาไปพกสิพกพา นี่ แล้วก็สิเอาใส่กระเป๋าไปนำค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ของก็ตรงปกอยู่ นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้บ่มีหยัง จูลี่ <laughs> พาพี่น้องมาเปิดของออนไลน์ซื่อๆดอก พอดีสั่งมาเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ daily อันนี้เป็น weekly ค่ะ เนาะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย